ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวพื้นที่ขนาดใหญ่บนทำเล luxury แล้วก็ยังเป็น prime area อีกต่างหากนะคะ แถมยังอยู่ในย่านเลียบด่วนด้วย แล้วก็ยังใกล้กับ CDC ใกล้กับ Chic Republic เป็นบ้านนะคะ พร้อมที่ดินสวยๆ แปลงใหญ่ๆ ขนาด 255 ตารางวา ใครนะคะที่กำลังมองหาเชิญรับชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ออยที่ปรึกษาด้านการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์จากบริษัท Remax Greenway ค่ะ วันนี้ค่ะ ออยพามาพบกับโครงการนะคะ ชื่อว่าโครงการบ้านลาดพร้าว 2 ซึ่งอยู่บนทำเล luxury หรือเป็นทำเลที่เป็น prime area อย่างย่านเลียบด่วนค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะบอกเลยว่ามีความพิเศษมากๆ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังค่ะ มีพื้นที่เนี่ยมากกว่า 100 ตารางวาขึ้นไปทั้งนั้นเลย แล้วก็ยังไม่พอนะคะ บ้านหลังนี้ที่ออยพามาดูค่ะ มีความพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นแปลงขนาดใหญ่พิเศษ ซึ่งมีพื้นที่เนี่ยถึง 255 ตารางวา และก็ที่ดินตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าหาได้ยากแล้วค่ะ ที่จะได้แปลงใหญ่ขนาดนี้ ตัวโครงการนะคะ ก็ยังเชื่อมต่อกับถนนหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนรามอินทราอาจณรงค์หรือประดิษฐ์มนูธรรมนะคะ หรือว่าจะเป็นประเสริฐมนูกิจ แล้วก็ถนนนวมินทร์ถนนลาดพร้าว แถมใครนะคะที่มี plan จะเดินทางเข้าไปในเมืองอย่างเอกมัยทองหล่อ ก็ใช้เวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้นเอง หรือถ้าใครนะคะที่จะเดินทางไปยังวงแหวนกาญจนาค่ะ ก็ใช้เวลาเพียง 20 นาทีที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดค่ะทำให้สะดวกมากๆ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ก็ยังสามารถที่จะปั่นจักรยานไปยังห้าง Chic Republic ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราจะอยู่ในถนนโยธินพัฒนา 11 นะคะ สามารถที่จะปั่นจักรยานแล้วก็มี bike lane เนี่ยอำนวยความสะดวกไว้ให้ด้วย เราสามารถที่จะเดินทางนะคะ ไปยัง community mall หรือว่าเที่ยวห้างในวันหยุดได้เหมือนกันค่ะเอาละค่ะ ด้านในนะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้ค่ะออยพาทุกท่านนะคะ เข้ามาอยู่ในบริเวณบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เราเป็นบ้านหลังมุมในด้วยนะคะ ก็ตอบโจทย์กับสมาชิกหลาย ๆ ท่านมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 โซนห้องนั่งเล่นค่ะ 1 ห้องอเนกประสงค์ 4 ที่จอดรถ แล้วก็ยังมีห้องแม่บ้าน แถมยังมีครัวนะคะถึง 3 ครัวด้วยกัน ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครนะคะ ที่ชอบการทำอาหารค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ เชิญค่ะ เอาละค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะที่จะเข้ามาซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็ประดับประดานะคะไปด้วยพื้นที่สีเขียวแล้วก็ต้นไม้นานาพันธุ์ค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะเราจะเจอกับในส่วนของที่นั่งเล่นนะคะ เป็นสวนเล็กๆนะคะที่ สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถนั่งมาพักผ่อนได้ในยามเย็นยามเช้านะคะ ก็จะได้ฟีลลิ่งนะคะเหมือนอยู่ในสวนหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้สีเขียวจากธรรมชาติด้วยค่ะ จากสวนด้านขวาของบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งของบ้านค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีการทำบ่อนะคะสระน้ำเล็กๆนะคะ ไว้เลี้ยงปลานะคะ ก็คือเราสามารถที่จะชื่นชมกับธรรมชาติ แถมยังมีอุปกรณ์นะคะ ตกแต่งนะคะ ต้นไม้ต่างๆ แล้วก็น้ำตกด้วยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะวางหินนะคะสำหรับเป็นทางเดินมาได้เหมือนกันค่ะ เดินมาบริเวณด้านนี้นะคะ เราก็จะเจอกับบริเวณที่จอดรถค่ะ ซึ่งบริเวณที่จอดรถตรงนี้ในบ้านนะคะ สามารถจอดได้ถึง 4 คันแบบซ้อนคันกันนะคะ แล้วก็พื้นที่เนี่ยก็มีเยอะมากๆ แล้วก็เนื่องจากบ้านเราเนี่ยเป็นบ้านหลังมุมในนะคะ เราสามารถที่จะจอดรถหน้าบ้านนะคะ ได้ถึง 3-4 คันเลยค่ะ และบริเวณตรงนี้นะคะ ถัดมาจากบริเวณที่จอดรถเนี่ย เราจะเจอกับบริเวณพื้นที่ดินขนาดใหญ่อีกที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เราสร้างอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ฝั่งเดียว อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นของพื้นที่ของสระว่ายน้ำ ท่านไหนนะคะที่ต้องการนะคะ เข้ามาอยู่แล้วอยากจะขยายครอบครัว หรือว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าเนี่ยที่จะมาพักอาศัยหรือว่าคนที่เรารักนะคะ ก็สามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ปลูกสร้างนะคะ เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังได้ค่ะ เราก็จะเจอกับพาวิลเลียนค่ะ ซึ่งพาวิลเลียนตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนั่งจิบกาแฟตอนเช้าๆนะคะ หรือว่าปาร์ตี้ยามเย็นนะคะ กับแขกที่มาหรือว่าเพื่อนๆนะคะ มาสังสรรค์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แถมบริเวณตรงนี้นะคะ ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นบริเวณของทางเดินต้นไม้นะคะ ประดับประดาไปด้วยนะคะ พวกต้นดอกเข็มต่างๆนะคะ ก็ให้ฟีลลิ่งนะคะ เหมือนเราเดินอยู่ในสวนเลยอย่างนี้เลยค่ะ ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันค่ะ ว่าในบ้านจะเป็นยังไงค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีความ p r i v a t มากๆ เพราะว่าในซอยบ้านหลังนี้ค่ะ เรามีเพียงแค่ 5 หลังเท่านั้น แล้วก็ทางเข้าของบ้านนะคะ จะมีอยู่ 2 ทาง ทางแรกเนี่ยก็จะติดกับทางที่จอดรถค่ะ เวลาเราไปช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของมาเนี่ย เราก็สามารถเข้าประตูทางที่จอดรถได้เลย ก็จะช่วยสะดวกมากๆกับคนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็อีกทางนึงเนี่ย เวลาที่มีเพื่อนหรือแขกมาเยี่ยมเยียนนะคะ เราก็สามารถพาแขกนะคะ เข้าประตูทางนี้ได้ เพราะว่าบริเวณนี้ค่ะ เรามีการตกแต่งวางต้นไม้นะคะ แล้วก็มีประตูนะคะ ขนาดใหญ่ไว้ต้อนรับแขกได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไง เชิญค่ะ เข้ามาจากประตูนะคะทางเข้าบ้านนะคะ เราจะเชื่อมต่อนะคะกับบริเวณโซนห้องรับแขกเลยค่ะ ซึ่งห้องรับแขกบริเวณตรงนี้นะคะ ก็มีความโอ่โถงมากๆ แล้วก็ใหญ่มากๆค่ะ เข้ามานะคะจะเห็นได้ว่าจะรับสมาชิกนะคะได้หลายท่านเลย เพราะว่ามีที่นั่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆ ซึ่งบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะเป็นโครงสร้างแบบแปดเหลี่ยมนะคะ พื้นผิวนะคะที่เข้ามาตรงนี้จะเป็นพื้นหินอ่อนนะคะ ให้ความเย็นสบายนะคะเข้ามาในตัวบ้าน แล้วก็รอบๆของห้องบริเวณรับแขกค่ะ เราจะเจอกับกระจกนะคะบานใหญ่ ซึ่งตรงนี้เราจะสามารถที่จะเทควิวนะคะ รับแสงรับอากาศทำให้แขกที่มาเยี่ยมเยียนนะคะ ไม่รู้สึกอึดอัดด้วย ยังไม่พอนะคะฝ้าเพดานค่ะ ทางเจ้าของเนี่ยก็ลงรายละเอียดนะคะทำเป็นฝ้าหลุมไว้ให้ พร้อมกับตกแต่งนะคะกับโคมไฟนะคะ ทรงกลมจะรูปคล้ายๆเหมือนแจกันเข้ากับตัวในส่วนของบริเวณโซนรับแขกค่ะ ถัดมานะคะบริเวณโซนรับแขกเนี่ยเราจะเจอกับห้องนะคะที่จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ปัจจุบันเนี่ยห้องนี้จะเป็นห้องออกกำลังกายของทางเจ้าของบ้าน
ซึ่ง
หรือถ้าใครนะคะเป็นชอบ feeling เหมือนทำงาน work from home นะคะ เราก็สามารถปรับแต่งตรงนี้ค่ะตามไอเดียเนี่ยสามารถทำเป็นห้องอ่านหนังสือได้ ซึ่งบริเวณตัวห้องนะคะ หรือขนาดห้องเนี่ยก็ไม่ได้เล็กเลย สามารถที่จะวางโต๊ะวางอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แม้กระทั่งเครื่องออกกำลังกายเนี่ยก็วางได้เยอะถึง 3 เครื่องเลยค่ะ ถัดมานะคะบริเวณต้องบอกก่อนว่าตามกำแพงของบ้านนะคะ ทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็มีการติดกระจกนะคะ ตกแต่งนะคะวางรูปปั้นต่างๆนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ถัดมานะคะจากบริเวณห้องรับแขกห้องอเนกประสงค์เนี่ยด้านซ้ายมือของออยค่ะ จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ แถมห้องนี้นะคะก็มีพื้นที่นะคะกว้างมากๆ สามารถวางเตียงนะคะ ขนาดใหญ่ได้เลย ซึ่งห้องนี้ค่ะ เราสามารถที่จะทำเป็นห้องผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าใครนะคะที่มีแขกเนี่ยก็สามารถให้แขกมาพักที่ห้องนี้ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าห้องนี้นะคะอาจจะเป็นห้อง entertainment นะคะต่างๆได้ เพราะว่ากระจกที่มองออกไปค่ะ เราจะเจอกับวิวสระน้ำด้วยห้องน้ำในตัวด้วย ถ้าใครนะคะมีผู้สูงอายุเนี่ยเราก็สามารถใช้ห้องนี้สำหรับผู้สูงอายุได้ เพราะว่าการเข้าห้องน้ำเนี่ยจะสะดวกมากๆค่ะ แถมห้องน้ำนะคะ เข้ามาเนี่ยก็มีการแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะ มีการทำ shower box ให้ป้องกันในส่วนของน้ำที่จะกระเด็นออกมานะคะ ก็คือแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกไว้ด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะก็ยังสามารถเข้าออกได้2ทางค่ะ ถ้าใครนะคะนอนห้องนี้ก็สามารถเข้าประตูนี้ได้ หรือถ้าแขกนะคะที่มาเยี่ยมเยียนเนี่ยเราก็จะสามารถเข้าประตูนี้ได้เหมือนกันนะคะรองรับแขกหรือว่าเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุที่พักอยู่ห้องนี้ก็ได้นะคะ และทางเดินไปตรงห้องน้ำค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ยังมีการตกแต่งนะคะ เป็นชั้นวางนะคะ อยากจะวางของประดับตกแต่งได้ก็ให้ความสวยงามกับบ้านมากขึ้นค่ะ ถัดมานะคะเราจะเจอกับบริเวณโซนนี้ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนที่สวยงามมากๆนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของเนี่ยลงรายละเอียดแล้วก็มีการตกแต่งที่สวยงาม ด้านขวามือของออยค่ะ เราจะเจอกับบริเวณโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่นะคะที่จะวางโต๊ะรับประทานอาหาร ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเนี่ยก็วางโต๊ะขนาดใหญ่เป็น 8 ที่นั่ง จริงๆมีพื้นที่เหลือนะคะ เราสามารถขยับขยายนะคะ ให้ถึง 10 ที่นั่งได้ก็ยังหลวมๆนั่งสบายๆค่ะ แถมห้องนี้นะคะก็ยังมีกระจกนะคะ 2 ฝั่งด้วย ซึ่งเวลาเรานั่งทานข้าวในตอนเช้าหรือตอนเย็นนะคะ เราก็สามารถที่จะเทควิวดูพื้นที่สีเขียวต้นไม้ข้างๆบ้านได้เหมือนกัน แล้วก็ด้านบนค่ะของบริเวณโต๊ะอาหารเนี่ยมีการติดตั้งนะคะทำฝ้าหลุม แล้วก็ติดตั้ง chandelier ตรงนี้ให้ความสวยงาม แล้วก็ได้รับแสงสว่างด้วยค่ะ ถัดมานะคะจากบริเวณโซนรับประทานอาหารเนี่ยจะพาไปเจอกับโซนพิเศษอีก 3 โซนค่ะ ซึ่งทั้ง 3 โซนนี้เป็นโซนครัวทั้งหมดนะคะ มาโซนแรกค่ะ โซนนี้นะคะถือว่าอาจจะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งสำหรับคนที่ชอบทำอาหารเนาะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะจะเป็นเหมือน pantry นะคะ อาจจะเป็นครัวที่ไว้สำหรับเตรียมอาหารเบาๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าทางเจ้าของเนี่ยก็มีการติดตั้งอ่างล้างจานไว้ให้ ซึ่งบริเวณของเคาน์เตอร์แต่ละโซนนะคะ ก็จะมีชั้นเก็บของไว้ให้นะคะสำหรับใครที่มีของเยอะๆ หรือมีพวกอุปกรณ์ซอฟต์ต่างๆ เราก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้เลย แถมถัดมานะคะ บริเวณตรงนี้ค่ะ ก็ยังทำนะคะเป็นช่องที่เก็บตู้เย็น ใครที่มีตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ เราก็สามารถเก็บตรงนี้ได้นะคะ จากโซนที่เป็นครัว pantry นะคะ หรือว่าโซนครัวฝรั่งเนี่ย ถัดมาค่ะ เราจะเจอกับครัวที่เป็นเหมือนครัวไทยนะคะ ตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีความพิเศษเพราะว่า พื้นที่ของครัวเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็รองรับนะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกหลายท่านที่ชอบทำอาหาร หรือว่าใครนะคะที่ชอบทำแบบครัวไทยหรือว่าอาหารที่มีกลิ่นแรงนะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถทำอาหารได้เหมือนกัน แถมถ้าใครนะคะยังชอบทำอาหารที่แบบมีกลิ่นแรงมากๆค่ะ ตรงนี้เราก็ สามารถที่จะปิดนะคะกั้นประตูได้เหมือนกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูกั้นเพื่อไม่ให้กลิ่นรบกวนคนในบ้านได้นะคะ แบบนี้เลย แบบนี้นะคะก็จะเป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่2ฝั่งนะคะ แล้วก็ยังมีกระจกอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คนที่ผ่านไปผ่านมาก็ยังสามารถเห็นคนภายในบ้านได้นะคะ ก็ทำให้มีกิจกรรมหรือว่าการเชื่อมต่อเนี่ยไม่ถูกตัดขาดไปนะคะ บริเวณครัวนะคะ ถัดมาค่ะยังไม่พอที่บอกว่ามี3ครัวอีก1โซนค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะเป็นครัวนอกนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นกึ่งๆนะคะ เป็นครัวเปิดนะคะ เนี่ยก็ยังมีการติดประตูกระจกนะคะ แต่ก็ยังสามารถที่จะ เปิดประตูนะคะ ระบายอากาศไว้ด้วยได้นะคะ ตรงนี้ ด้านหลังนะคะ ก็ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะคะ เราสามารถที่จะวางพวกเครื่องซักผ้าต่างๆนะคะ บริเวณนี้ได้เลย ซึ่งครัวโซนที่3ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นกึ่งๆครัวเปิดนะคะ ก็จะมีการระบายอากาศมีหน้าต่างนะคะ แล้ว2โซนที่ผ่านมาเนาะก็จะมีเรื่องของหูดูดควันให้ด้วย ก็จะทำให้กลิ่นเนี่ยไม่รบกวนคนในบ้านค่ะโอเค แถมบริเวณถัดไปนะคะ เดินออกไปเนี่ยก็จะเจอกับห้องแม่บ้าน ซึ่งบริเวณตรงนี้ค่ะ เวลาที่แม่บ้านต้องการประกอบทำอาหารต่างๆ ก็สามารถเดินเข้ามาด้านข้างได้เลย ไม่ต้องไปรบกวนคนในบ้านนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่านะคะ ตั้งแต่ออยเดินมาเนี่ยพื้นนะคะ ก็จะเป็นหินอ่อนทั้งหมดเลยนะคะ ก็ให้ความสวยงามกับตัวบ้านมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าชั้น2เนี่ยจะมีความพิเศษยังไงนะคะ ถัดมานะคะ บริเวณที่ออยยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นบันไดออยอยากให้ดูนะคะ ความพิเศษนิดนึงว่าตัวบันไดเนี่ยมีขนาดกว้างขนาดไหน นะคะ แล้วก็ซึ่งบันไดตรงนี้ค่ะ ก็เป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก เวลาเราลงฝีเท้าลงไปนะคะ ก็จะไม่ได้มีเสียงดังรบกวนด้วยนะคะ พื้นไม้เนี่ยก็จะแน่นมากๆค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ขึ้นมาบริเวณชั้น2ค่ะ ก่อนที่จะขึ้นมาชั้น2เนี่ย ออยจะอยากจะแนะนำตรงนี้ค่ะ บริเวณชานพักเนาะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีพื้นที่เนี่ยที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ สามารถที่จะวางนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ หรือโต๊ะนะคะ วางโชว์รูปภาพต่างๆได้เหมือนกันค่ะ ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เราจะเจอกับช่องแสงขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งทางเจ้าของเนี่ยก็ลงรายละเอียด ดีเทลความสวยงามเนี่ย กระจกนะคะ ก็มีการสั่งทำพิเศษค่ะ ซึ่งจะให้ความลวดลายนะคะ แล้วก็ความสวยงามกับตัวบ้าน แล้วก็สไตล์บ้านหลังนี้ตั้งแต่เดินมาค่ะ จะออกแบบสไตล์เหมือนรีสอร์ทโรงแรมนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกหรูหรานะคะ รู้สึกว่าคลาสสิกด้วยนะคะ ถัดมานะคะ บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโถงบันไดนะคะ โถงใหญ่อีกอันหนึ่งที่จะกระจายนะคะ ไปยังบริเวณโซนนั่งเล่น โซนห้องนอนนะคะ อยากให้ไปดูโซนห้องนั่งเล่นก่อนค่ะ เชิญค่ะ โซนห้องนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีความพิเศษว่าถึงมี2โซนห้องนั่งเล่น แล้วก็โซนตรงนี้ค่ะ บอกเลยว่ามีดีกรีอย่างหนึ่งก็คือลงนิตยสารบ้านในฝันด้วย บริเวณตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนกึ่งๆครึ่งวงกลมนะคะ ก็จะให้ความสวยงามมากๆ แถมตัวฝ้าเพดานนะคะ ก็ยังเป็นแบบ double ceiling ด้วย แล้วก็ตัวพื้นไม้นะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นไม้ปาเก้ทั้งหมดที่เป็นไม้ปาเก้ขนาดใหญ่ด้วยนะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็น Family Area ได้ นั่งเล่นนั่งดูหนังหรือทำห้องเป็นห้อง Entertainment ได้เหมือนกัน แถมถ้าใครนะคะมีเด็กๆนะคะที่เรียนดนตรีนะคะ เราก็สามารถที่จะวางเปียโนไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะว่าแต่ละห้องนอนเนี่ยจะเป็นยังไง
พื้นห้อง
เชิญค่ะ ห้องนอนแรกนะคะจะอยู่ใกล้กับบันไดนะคะ ขึ้นมาจะอยู่ซ้ายมือเลย ซึ่งห้องนอนแรกนะคะ เราก็จะมีห้องน้ำในตัวให้ทุกห้องนะคะ แล้วก็พื้นไม้เนี่ยก็จะเป็นพื้นไม้ปาเก้ทั้งหมดนะคะ บริเวณตัวห้องนอนเนี่ยก็สามารถที่จะวางเตียงขนาดใหญ่ได้ แล้วก็มีพื้นที่เหลือ แถมยังวางตู้เสื้อผ้าได้อีก2ตู้ใหญ่ๆได้เลย แล้วก็ห้องนอนนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะก็สามารถที่จะมีประตูห้องน้ำนะคะ2ฝั่งเนาะ ถ้าเกิดว่าในคนที่อยู่ในห้องนี้ก็สามารถเข้าได้หรือถ้ามีสมาชิกนะคะที่นั่งเล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็สามารถเข้าห้องน้ำพวกนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะก็จะตกแต่งสวยงามนะคะ จะให้เป็นโทนสีขาวนะคะ สีเหลืองอ่อนๆนะคะ แถมยังมีนะคะอ่างนะคะ อ่างอาบน้ำไปให้ด้วย ก็ ไซซิ่งนะคะ ก็พอดีกับสรีระเลยนะคะ ถัดมาค่ะจากห้องน้ำนะคะ เราจะเจอบริเวณฮอลเวย์ตรงนี้เป็นทางเดินเข้าไปอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ ประตูนะคะ ทางเจ้าของเนี่ยก็ลงรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ จะมีลวดลายต่างๆสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะคะ ห้องนอนที่2ค่ะ พอเข้ามาเนี่ย เราจะเจอกับห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ห้องน้ำของที่นี่ค่ะ บอกเลยว่ามีความพิเศษมากๆ เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำไปให้นะคะ แล้วก็มีแบรนด์นะคะที่ใช้นะคะ อย่างสุขภัณฑ์เนี่ยก็จะใช้ของ American Standard ให้ด้วยนะคะ ซึ่งการตกแต่งแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันค่ะ ว่าพื้นที่ห้องนอนเนี่ยจะมีพื้นที่ขนาดไหนนะคะ ถัดมาจากห้องน้ำนะคะ เราจะเจอกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งห้องเนี้ยจะเป็นห้องที่มีการ built-in นะคะ ตู้ไว้ให้ ตรงนี้ค่ะ ตู้ก็จะเป็นโทนสีขาวนะคะ แล้วก็เตียงเนี่ยก็เป็น sizing ขนาดใหญ่ สามารถวางเตียงแล้วก็มีพื้นที่เหลือด้านข้าง หรือใครนะคะที่อาจจะมีเด็กเล็กหรืออะไร เราก็สามารถที่จะทำตรงนี้ค่ะ เป็นที่นอนของเด็กๆได้นะคะ หรือว่าใครที่มีสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะ เราก็สามารถทำบริเวณตรงนี้เป็นที่ให้เขาได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งบริเวณห้องนอนทั้ง2ห้องอะค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งเดียวกัน แต่จะมีห้องนอน master ค่ะ จะอยู่ฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ hallway ตรงนี้ทางเจ้าของเนี่ยก็มีการตกแต่งนะคะ ใครที่มาอยู่เนี่ยเราก็สามารถจะติดกรอบรูปหรือว่ารูปสมาชิกในครอบครัวได้เหมือนกัน ที่เราพาไปดูห้องนอนทั้ง2ห้องเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะคะ ที่ออยยืนอยู่ตรงเนี้ยก็จะมีพื้นที่ที่จะสามารถเนี่ยนะคะที่จะวางของนะคะ หรือว่าวางของตกแต่ง หรือว่าวางรูปถ่ายรูปความประทับใจนะคะ ของทางเจ้าของบ้านเนี่ยเราสามารถวางตรงนี้ตั้งโชว์ได้ หรือจะอาจจะแขวนภาพนะคะ ภาพวาดภาพถ่ายตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะคะ ที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ใช้สอยได้ด้วย แล้วก็ถัดมาจากบริเวณตรงนี้ค่ะ เราจะเจอกับประตูบานใหญ่ขนาดใหญ่นะคะ บานนี้นะคะจะเป็นเข้าไปสู่ยังบริเวณห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ซึ่งประตูเนี่ยก็จะเป็นบานสวิงขนาดใหญ่จะมี 2 บานนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้มีของใหญ่ๆค่ะ เราก็สามารถเปิด 1 บานได้ หรือว่าถ้าเรานะคะมีการขนเตียงโซฟาหรือว่าอุปกรณ์ของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะสามารถเปิดประตูนี้ออกมาได้เหมือนกันนะคะ ก็จะทำให้การเข้าออกเนี่ยสะดวกมากๆเลย เข้ามาบริเวณตรงนี้ค่ะ พื้นไม้อย่างที่บอกค่ะว่าชั้น2เนี่ยจะเป็นไม้ปาเก้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็การตกแต่งของบ้านหลังนี้ของห้องนี้นะคะ ก็จะออกโทนสีขาวสีน้ำตาล ซึ่งห้องนี้ก็จะให้ความนะคะเป็นสีน้ำตาลสีขาว แล้วก็มีวอลเปเปอร์นะคะ เป็นสีขาวประกอบไปด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณห้องนี้นะคะ ห้องนอน master เนี่ยก็มีพื้นที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ด้านข้างของที่ออยยืนอยู่ซ้ายมือของออยอะค่ะ ก็จะเป็นหน้าต่างทั้งหมดเลย ซึ่งบริเวณหน้าต่างตรงนี้ค่ะ ก็จะ มองออกไปนะคะ บริเวณวิวหน้าบ้านได้เลย มานะคะ บริเวณเตียงตรงนี้นะคะ ที่ออยยืนอยู่เนี่ย บริเวณด้านบนนะคะของฝ้าเพดานเนี่ย ทางเจ้าของเนี่ยก็มีการทำไฟซ่อนไว้ให้ด้วย ซึ่งก็จะช่วยเวลาที่เรานอนหลับนะคะ เราก็อาจจะเปิดไฟด้านในนะคะ เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยส่องมายังของเราได้โดยตรง ถัดมาบริเวณโซนห้องนอนเนี่ยก็จะเจอกับ walk-in closet ค่ะ ซึ่ง walk-in closet ตรงเนี้ยทางเจ้าของเนี่ยก็มีการบิวให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ตัวบิวตรงนี้ค่ะก็จะเป็นบิวตู้สีน้ำตาล เป็นบิวตู้ขนาดใหญ่ ซึ่งตั้งแต่แถบฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นตู้ทั้งหมดเลย บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ค่ะ ทุกห้องน้ำนะคะ เราจะมีอ่างอาบน้ำไปให้ เนื่องจากว่าตัวบ้านเราเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะทำให้การนะคะที่เราจะตกแต่งหรือการวางอ่างอาบน้ำเนี่ยก็เป็นไปได้ง่ายมากๆ เพราะว่ายังมีพื้นที่เหลืออีกนะคะ ซึ่งห้องนอน Master Bedroom เนี่ยห้องน้ำห้องนี้จะมีความพิเศษก็คือจะมีทั้งในส่วนของ Shower Box เอาไว้ให้นะคะ ตรงนี้สามารถที่จะยืนอาบน้ำหรือถ้าใครนะคะที่อยากจะแช่น้ำเบาๆสบายๆนะคะ ตอนเย็นนะคะแล้วก็สามารถแช่น้ำได้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันค่ะว่าตัวบ้านทั้งหมดนะคะ เป็นยังไงบ้างแล้วก็เหมาะกับใครบ้างค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่วันนี้ออยพาชมบ้าน บอกเลยค่ะว่าบ้านหลังนี้มีความพิเศษมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบนะคะ แถมยังดีกรีนะคะ ลงนิตยสารบ้านในฝันด้วยค่ะ ทางพื้นที่ดินของบ้านนี้นะคะ ก็มีมากถึง 255 ตารางวา แล้วก็ใช้สอยเนี่ยมีมากถึง 500 ตารางเมตร แถมตัวบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ข้างๆเนี่ยเหลืออีก เราจะสามารถที่จะปลูกบ้านนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย หรือคนที่เราต้องการที่จะให้มาอยู่ด้วยนะคะ แถมทำเลบ้านหลังนี้นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆ เพราะว่าเชื่อมต่อกับถนนหลายสาย แล้วก็ยังเป็นจุดไข่แดงนะคะ ของย่านเลียบด่วน เพราะว่าเพียงแค่ไม่ถึง 10 นาทีค่ะ เราก็สามารถที่จะเดินทางไปยัง Chic Republic หรือว่าไปทาง CDC ก็ได้ เป็นไงคะ ความสะดวกครบครันมากๆ แถมบนทำเลนี้นะคะ ก็เป็นบนทำเลค่อนข้างที่จะ Luxury แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ ตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ต้องการหาบ้านที่มีพื้นที่เยอะ หรือว่ามีสมาชิกหลายท่านค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีฟังก์ชันทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 โซนห้องนั่งเล่น 4 ที่จอดรถ แล้วก็ 1 ห้องแม่บ้าน แถมยังมีสระว่ายน้ำส่วนตัวในบ้านอีกด้วยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านแบบนี้ค่ะ ติดต่อออยมาได้เลยค่ะ ที่ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เพื่อนัดหมายเข้าชมบ้านนะคะ หรือใครนะคะที่มีปัญหาหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยติดต่อออยได้ทุกวันเลยค่ะ เอาละค่ะ ออยจะมีบ้านหลังไหนนะคะ ที่น่าสนใจอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ออยลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ